This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมครับ ทีฟิน วันนี้ผมก็จะมาสอนสเต็ป BAR one นะครับ แบบลูกนั่งยิงหัวอะไรทำนองนั้นนะคนดู ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับทุกคน โอเค สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปสอนกันเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผม อันดับแรกเราต้องซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน เอาแบบ ปืนไหนก็ได้ที่ตัวเองถนัดนะครับ ยกเว้น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็พอ ปืนที่มีสโคปนะครับทุกคน ผมจะเอาปืนนี้นะทุกคน นี่ปืนนี้ นี่ครับ คือตัวนี้ของเราจะไม่ได้กดยิงยิง ข้างขวานะครับทุกคน พูดตะกุกตะกักหน่อยขออภัยครับ เราจะกดยิงข้างซ้ายนะครับทุกคน กดยิงซ้ายอย่างเดียวเลย ส่วนสโคปผมจะเอาไว้ข้างขวานะ เพราะว่าผมเล่นสี่นิ้วนะทุกคน นี่ ยิงสังเกตดูได้นะครับ ผมจะยิงข้างซ้ายอย่างเดียวเลย ต้องฝึกกันฝึกฝนกันหน่อยครับ มันยากนิดนึงนะครับสเต็ปนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแล้วนี่ก็ตึงตึงไม่เบาเลยอ่ะคุณดู ดู แบบนี้ครับ ยิงขึ้นไป กด scope กด scope นะครับทุกคน นี่กด scope แล้วก็ พอเรากด scope ข้างข้างขวาใช่ไหมเราก็ กดหน้าจอเลื่อนขึ้นไปด้วย แล้วก็กดยิงซ้ายเลยทุกคน แบบนี้ไม่ติดนี่แบบนี้ ต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกเป็นประจำก็เป็นเลยนะ ถ้าเป็นแล้วตึงเนี่ยแบบนี้เนี่ย ตึงมากครับทุกคน กด scope ข้างขวานะครับทุกคน แล้วก็กดยิงซ้ายนะครับทุกคน กด scope แล้วก็ ลากหน้าจอขึ้น ไม่ติดอ่ะติดยากนะตัวนี้ติดยากนะ มันแล้วแต่ปืนเหมือนกันนะทุกคน บางทีปืน ปืนพวกปืนไหนติดง่ายก็ง่ายนะทุกคนนะ พูดผิดขวาไปครับทุกคน นี่ครับ แบบนี้ สโคปซ้ายโอ้สโคปขวา แล้วก็ เลื่อนหน้าจอขึ้น เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นแบบ ระยะพอดีครับทุกคนแล้วก็กดยิงเลยยิงซ้ายครับ ผมจะเอาปืนนี้ไปลองนะทุกคนนี่ ปืนอะไรไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเลย กดสโคปข้างขวาไม่ติด สโคปขวาเลื่อนหน้าจอขึ้นแล้วก็ยิงซ้ายเลย สังเกตดูข้างขวาผมแทบจะไม่ได้แตะเลย นี่นี่แบบนี้ ถ้าซ้อมในหุ่นนี้มันจะซ้อมยากนะทุกคนนะต้องพาเพื่อนเข้ามาแล้วก็ซ้อมกัน พาเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ซ้อมเลย นี่ครับ มัวซัวแล้วนี่แบบนี้ครับทุกคน กดสโคปขวาแล้วก็ยิงยิงซ้ายนี่แบบนี้ โคตรตึงอ่ะบอกเลยมือถือก็ตึงไม่แพ้คอมหรอก จริงๆถ้าปืนนี้มันจะติดง่ายนะทุกคนนะในปืนนี้เนี่ย ยู เอ็ม พี อ่ะ นี่แบบนี้โอ้โหแดงเถือกเลยดู โคตรเท่อะโคตรเวอร์อะทุกคน เอาไปประกอบกับไฮไลท์เนี่ย โคตรตึง บอกเลย นี่ครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมเปิดการตั้งค่าก็ต้อง กดไลค์คลิปนี้นะครับเยอะๆเลย เพราะว่าไม่มีคนดูเลยคลิปผมเนี่ย โอ้โหนี่แบบนี้โคตรตึงเลย อย่าลืมนะครับกด สโคปขวา โอ้ไม่ใช่โอ้ถูกแล้วสโคปขวาแล้วก็ยิงซ้าย ก่อนยิงเนี่ยต้องเลื่อนหน้าจอขึ้น ครับแค่นี้ก็ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
A few moments later.